หนุ่มเสียงสั่นเครือ จุดธูปขอขมาโรเบิร์ต บอลกลางรายการดัง ขอโทษขาดสติ อภัยให้ผมด้วย จากกรณีดราม่าหนักหนุ่มฝั่งธนวัย 36 ปี ออกมาโพสต์ถ้อยคำเหยียบย่ำหัวใจคนตลก รุดขอขมากลางรายการคุยแซบโชว์ ขณะบอลเชิญยิ้มพร้อมทั้งแจ๋วภรรยาโรเบิร์ตสายควัน มาเปิดใจในรายการ โดยในช่วงท้ายรายการมีเจ้าของโพสต์ลบหลู่โรเบิร์ตเดินทางมากลางรายการคุยแซบโชว์ด้วย พร้อมนำพวงมาลัยมาไหว้ขอขมา ขอโทษทั้งบอลแจ๋ว โดยเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ และกล่าวเสียงสั่นเครือ ขอโทษ โดยได้ยินคนแถวบ้านคุยกันเรื่องงานเผาศพโรเบิร์ต เมื่อตัวเองกลับมาบ้านดื่มเหล้าเลยโพสต์ดังกล่าว ก่อนจุดธูปขอขมาโรเบิร์ตพร้อมกล่าวว่าพี่โรเบิร์ต ผมไม่ได้มีเจตนาล่วงเกินจริงๆด้วยความมึนเมาขาดสติไม่ยับยั้งชั่งใจขอพี่อภัยให้ผมด้วย ครับนี่ก็เป็นการออกมานะครับขอขมานะครับที่โพสต์ ลบหลู่โรเบิร์ตสายควันนะครับกลางรายการคุยแซบโชว์ โดยได้ไปขอขมานะครับกับภรรยานะครับ คุณแจ๋วแล้วก็คุณบอลนะครับคนที่จัดงานแล้วก็ดูแลโรเบิร์ตมาตั้งแต่แรกนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดศรี channel ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ